แต่ว่าความน่ากลัวของถนนที่มียากุซ่าน่ากลัวจริงนะครับ ซึ่งไอ้ route นั้นเดินเข้าไปต้องระวังตัวให้ดีเลยเพราะว่ามันมีความน่ากลัวอยู่อย่างผมอะไปอยู่แค่ตรงหน้า route นะเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เลยเดินไปกับน้องชายจะมีเหมือนคนญี่ปุ่นผู้ชายทรงเถื่อนๆเหมือนแบบเดินเข้ามาพูดอะไรไม่รู้คือผมฟังไม่ออกเหมือนชวนจะไปทำอะไรสักอย่างน่าจะ feel แบบ walking street นี่นะครับมันก็จะมีเหมือนคนสักส่วนใหญ่ผมเดาน่าจะเป็นยากุซ่าเพราะมันมีความเถื่อนอยู่ประมาณนึงแล้วก็นัยน์ตาแข็งบ้างแล้วคนพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะยืนอยู่ในที่เที่ยวกลางคืนตรงนั้นจะมีดองกินะซึ่งผมอาจจะไปซื้อของฝากก็ต้องเดินผ่าน route นั้นด้วยพอเดินเข้าไปผมกับน้องชายก็แบบโอ้มันน่ากลัวมากบางคนอ่ะเดินตามมาเลยแล้วแบบผมต้องรีบเดินหนีซึ่งใครจะมาเที่ยวเราจะเดินใน route ที่จะไปดองกิตรงนัมบะนะอย่าไปเดินมั่วซั่วเดินให้มันถึงไวที่สุดเราจะได้ปลอดภัยกับตัวเองแล้วแน่ใจได้ยังไงว่าเขาคือยากุซ่าคืออย่างนี้ครับตอนผมไปออนเซ็นที่ไทยเขาไม่ได้มีกฎนะว่าห้ามคนสักเข้าซึ่งผมแปลกใจมากเพราะว่าตอนมาออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเขาแปะป้ายเลยห้ามคนสักเข้าทำไมคนสักถึงห้ามเข้าออนเซ็นถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะวันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ว่าความน่ากลัวของถนนที่มียากุซ่าน่ากลัวจริงนะครับ